โตไปไม่โกง สอนโดยนางสาวอัชราภรณ์ พ่อนามแดง หรือ Kru ' Kwang นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน คุณ Kru ' Kwang มีเพลงโตไปไม่โกงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
จิตสำนึกที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่
ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้นเอง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองรับผิดชอบข้อสามรักในความเป็นธรรม ข้อสี่พอเพียงข้อห้าทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกงเขาเป็นคนไม่ดี เมื่อเป็นผู้ใหญ่จะไม่ลืมเรื่องนี้ จะเป็นคนดีโตไปไม่โกง ลาลาโตไปไม่โกง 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 ลาลาโตไปไม่โกง
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงโตไปไม่โกงกันแล้วนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมว่า 5 ข้อมีอะไรบ้าง 1. ซื่อสัตย์ เด็กๆควรมีความซื่อสัตย์สุจริต พูดความจริง และไม่ขโมยของ เด็กๆคะ ในภาพช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ คือภาพอะไรคะ ภาพเด็กเก็บกระเป๋าสตางค์ได้และส่งคืนเจ้าของนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ารักไหม เด็กๆ การที่เราเก็บของได้ เราต้องส่งคืนเจ้าของด้วยนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่างเลยนะคะ 2. มีความรับผิดชอบ เด็กๆ ควรมีระเบียบวินัย เคารพกฎกติกาในสังคม ในภาพเห็นอะไรคะ เด็กชาย มีความเป็นระเบียบวินัย รู้จักกฎของสังคม ทิ้งขยะเป็นที่นะคะ ข้อ 3 รักความเป็นธรรม เด็กๆ ไม่ควรเอาเปรียบผู้อื่น ควรรู้จักการรอคอย เป็นระเบียบเรียบร้อยไหมคะ การรอคอย เด็กๆเห็นไหมคะ ว่านักเรียนเข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อจะต่อแถวกันดื่มน้ำนะคะ แบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ ข้อ 4 ความพอเพียง เด็กๆ ควรมีความพอประมาณ ไม่มากไป ไม่น้อยไป เด็กๆ คะ ในภาพเห็นเป็นภาพอะไรคะ ในภาพจะเป็นภาพเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังออมเงินอยู่นะคะ เด็กๆ คะ ถ้าผู้ปกครองให้เงินมา 10 บาท แล้วเราซื้อขนมซื้อไม่หมด เราก็ต้องออมเงินด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไว้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้านะคะเด็กๆ ข้อ 5 มีจิตสาธารณะ เด็กๆไม่ควรเห็นแก่ตัว ควรมีความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ เด็กๆคะ ในภาพเห็นเป็นภาพอะไรคะ ภาพเด็กหญิงกำลังกวาดใบไม้ที่วัดนะคะ แบบนี้เป็นเด็กเก่งแล้วก็เด็กดีมากเลยค่ะ โตไปไม่โกง เด็กๆจำได้ไหมคะ 5 ข้อ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เป็นเด็กดี แล้วก็เป็นเด็กเก่งด้วยนะคะ ใครเห็นใครก็จะรักเรานะคะ เด็กๆคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ